บรรยากาศเขาใหญ่นี่สวยงามมากเลยนะครับนี่วันนี้ผมบอยสิทธิราชอยู่ที่ปากช่องนะปากช่องโครงการเคียงดิน 23 ของพี่ปุ๋ยแกนะครับดูบรรยากาศโดยทั่วไปเลยนี่ข้างหลังก็เป็นคอนกรีตข้างหน้าก็เป็นคอนกรีตอันนี้อยู่ในโครงการนะแปลงหนึ่งนะบอกเลยนะแปลงละ1ไร่1ไร่เท่านั้นแล้วก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่เกือบ400 เมตรเลยสบายสบายเลยไฟฟ้ามีผ่านหน้าที่เลยนะครับประปาก็มีผ่านเลยนะครับเดินไปเที่ยวกันแล้วเป็นยังไงบ้างนี่มีเพื่อนบ้านด้านข้างนี่มาอยู่แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ไฟฟ้า3เฟสนี่มันทำอะไรได้เยอะเลยนะครับแล้วมีรั้วแถมฟรีให้ด้วยนะราคาไร่หนึ่งนี่บอกก่อนเลยราคาไร่ละ 1.95 ล้านแต่คิดเป็นตารางวาตารางวานึงก็ 4,800 กว่าบาทพูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวเอาเบอร์ไปก่อนแวะดูเบอร์ก่อนเบอร์คุณปุ๋ยเจ้าของโครงการเคียงดิน 23 เนี่ยนะ063 619 7914 อีกรอบหนึ่งนะ063 619 7914อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเหลือไม่กี่แปลงเราจะหมดแล้วนู่นเรามองไปข้างหน้าดิเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะเราเดินไปดูกันเรื่อยๆนะครับโอ้โห สบายสบายเลยนี่แล้วก็ทำเผื่อนะเผื่อบางคนกลัวแถวนี้น้ำจะท่วมไหมบอกเลยสูงกว่าระดับน้ำทะเล380 เมตรแล้วก็ทำรางระบายน้ำร่องระบายน้ำไว้ให้หมดแล้วบางคนกลัวไงว่าเอ๊ะอยู่ไปนี่น้ำป่าจะมีไหมอะไรไหมลองขับรถมาดูนัดแกเบอร์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเบอร์คุณปุ๋ยเจ้าของนะ063 619 7914นี่ดูบรรยากาศโดยทั่วไปข้างหน้านะเรียกว่าเขาใหญ่เที่ยงนะเขาใหญ่เที่ยงโอ้ยสบายสบายเลยนะครับแล้วตรงเนี้ยเป็นคุดแดงสบายใจได้ซื้อวันนี้พรุ่งนี้โอนได้เลยใช้เงินจองอยู่แค่ 100,000 บาท100,000 บาทนี่ถือว่าเอ้ยไม่ได้แพงมากมายอะไรนักหนาเลยนะครับลองมาดูเอากับความคุ้มค่าท่านอาจจะบอกว่าตรงนี้ถูกหรือแพงผมแนะนำนะขับรถมาสำรวจดูก่อน ถูกแพงมันอยู่ที่ท่านนะคนขายทุกคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าถูกท่านลองมาดูสิมันถูกหรือแพงลองมาสำรวจดูแล้วกันหลายๆแปลงตรงนี้ ลงต้นไม้ไว้ให้หมดแล้วอ้าวสบายเลยนี่แล้วข้างๆนี้มีสวนป่าด้วยไม่ร้อนแน่นอนนี่มองไปดิที่มันจะ slope จากสูงมาหาต่ำบางคนอยากอยู่ด้านท้ายก็จะสูงนิดนึงบางคนอยู่ใกล้ถนนก็จะต่ำนิดนึงแล้วเดินไปดูว่าเป็นยังไงบ้างแกติดไฟตามเสาไฟนี่นะแกติดโซลาร์เซลล์ไว้ให้หมดแล้วเอ้าโซลาร์เซลล์มันดีดิกลางคืนจะได้ไม่เปลี่ยวอยู่ใกล้ๆเรียกว่าอบต.นะครับ คลองม่วงอบต.คลองม่วงแต่ของเรานี่อยู่ที่ตำบลวังไทรนะแต่มันติดกันนี่อย่าลืมบอกไปเป็นเขตเทศบาลนะตรงนี้เห็นอย่างนี้เป็นเขตเทศบาลเลยถังขยะมารอหน้าที่ได้เลยใครสนใจยังไงลองโทรมาหาพี่กันแล้วกันนะโอ้โหลมแรงมากๆเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่สวยๆของคุณปุ๋ยแก่โครงการเคียงดิน 23 ไปแล้ว